หลวงตาสาธุชนทั้งหลายวันนี้ ใกล้เข้าพรรษา ก็ทุกทีแล้ว วันศีลหน้า ก็ได้เข้าพรรษาแล้ว ดังนั้นพวกเรา ท่านทั้งหลายก็ รีบเร่ง ตั้งใจ ศึกษาหาความรู้ หาเกราะหาที่พึ่ง ทั้งทางกายและก็ทางใจที่พึ่งทางกายพวกเราสร้างมาเยอะ บ้านช่องห้องหอความมั่นคงในชีวิต หมายถึงภายนอก หลักการในชีวิตประจำวันแต่ว่าความมั่นคงภายใน เราจะบอกที่พึ่งภายในบ้านภายใน ที่พักที่อยู่ที่อาศัยภายในคือใจ เรายังมีน้อยถ้าเทียบกับธรรมะจริงเรื่องของโลก ไม่นั้นเรื่องโลกกับเรื่องธรรมสองอย่างนี้จำเอาไว้ว่าเป็นของคู่กันเรื่องโลกนั้นก็มุ่งมาทางตัวที่สตังค์ คือเป้าหมายชีวิตทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมา เริ่มต้นจากการเรียนรู้ เราก็อาศัยความรู้ความสามารถที่ตนเรียนรู้นั้น ปลายทางที่สตังค์ การทำมาหากินธุรกิจด้านค้าอะไรก็แล้วแต่ มันหนีไม่พ้นคำว่าสตังค์ แต่ว่าสตังค์นั้นได้มาแล้วโดยไม่มีสติหรือปราศจากสติใช้โดยไม่มีสติ มันก็อย่างที่เราเห็นอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวัน อย่างที่เป็นข่าวหรือที่ทุกคนทุกวันนี่ก็เหมือนกัน มีสตังค์แต่ไม่มีสติ อันนี้สำคัญ นั้นสติสตังค์เนี่ยท่องเอาไว้ให้มันคู่กันเสมอ โลกกับธรรมสติกับสตังค์ เพราะนั้นในพรรษานี้ให้หาสติเยอะๆเพราะสตังค์เราหามานานแล้ว พออยู่ได้ แต่สตินี่ มันต้องใช้อีกเยอะมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะสตินั้นมันไม่ได้ใช้เฉพาะโลกนี้โลกเดียวโลกภายหน้า โลกข้างหน้า ชีวิตต่อจากนี้ไป ชีวิตที่เราเหลือ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหลือเท่าไหร่ เหลือมากเหลือน้อย แล้วแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่สาระ ประเด็นก็คือ ให้พวกเราหาความมั่นคง ให้กับชีวิตของตนเอง หาเกราะ หาเครื่องป้องกัน ให้กับตนเอง โดยพยายามที่จะรักษา ตัวเราให้มันมากที่สุด ถ้าตัวเรารักษาตัวเราเองแล้วเหมือนกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่เขาคัดสายพันธุ์ดีๆเรามาปลูกใหม่ สายพันธุ์นั้นเป็นสายพันธุ์ที่ดี แต่ถ้าไม่คัดปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติสุดท้ายมันก็กลายพันธุ์ ทุกอย่าง มันจะกลายเป็นเรื่องกลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นที่เราทำทุกวันเนี่ยเพื่อทำตัวเองให้มันดีขึ้น ความมั่นคง ในเบื้องต้น ที่เราสอนเป็นประจำที่โบราณอาจารย์ที่เป็นกุศโลบาย ในเบื้องต้นก็คือ ให้เราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรียกว่าพระรัตนตรัยนั่นเอง เราเข้าถึงในที่นี้หมายถึงเข้าถึงจิตใจให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่สักว่าสมาทานเอาคิดเอานึกเอา เป็นนึกว่าพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูป แล้วก็ไปกราบไปไหว้ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ากราบไม่กราบไม่ไหว้มันจะไปไหว้อะไร อันนี้คือความคิดของเรา พระธรรมก็เช่นเดียวกัน เราจะไปหาจากครูบาอาจารย์ฟังเทศน์ฟังซีรีส์อ่านหนังสืออ่านธรรมะ นั่นคือพระธรรมเราตามที่เราเข้าใจ แต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นพระสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน เราเป็นนึกถึงเป้าหมายสูงสุดพระสงฆ์คือลูกชาวบ้านหลานชาวเมืองธรรมดาธรรมดา เอาผ้าห่มผ้าเหลือง สวดสมมติแล้วก็ยุติลงให้จบด้วยกัน3 ครั้ง ก็เป็นที่ยอมรับว่าเป็นพระก็ถือว่ากราบไหว้เคารพเป็นสูงสุด แต่พอมีการพฤติกรรมที่มันเสียทางกายทางวาจาพูดทางใจเราไม่รู้ เกิดความเสียหายเกิดขึ้นก็ตึกอกตกใจตื่นเต้นขยายวงกว้าง มันพอจะไม่เข้าใจ นั้นโดยสรุปก็คือ ธรรมชาติของคนเรานะ เรามักจะฝากชีวิตตัวเองไว้กับผู้อื่น แม้แต่การดู กายก็ตามกายวาจาก็เหมือนกันเวลาดูจะดูคนอื่น ไม่ดูของตนเองวาจาก็เช่นเดียวกัน แต่เอาวาจาคนอื่นมันเป็นอารมณ์เป็นเครื่องอยู่ คนนั้นพูดดีคนนั้นพูดไม่ดี คนนั้นทำดีกับเราคนนั้นทำไม่ดีกับเราเนี่ยฝากไว้กับคนอื่น โดยไม่ดูตัวเอง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการดูตัวเองไม่ใช่ดูคนอื่น ดูกายตนเองดูวาจาตัวเองไม่ดูคนอื่น นั้นพระพุทธที่แท้จริง เหมือนกับคำพุทโธที่เราท่องทุกวันทุกลมหายใจเข้าออก ให้มีคำว่าพุทโธ พุทโธโดยความหมายที่แท้จริงไม่ใช่เจ้าชายสิทธัตถะ พระพุทโธโดยความหมายท่านบอกว่าพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเห็นไหม มันผู้รู้หมายว่ารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้ทุกอย่าง รู้แล้วก็ปล่อยวางนี่สำคัญ บทสุดท้ายนี่สำคัญ ถ้ารู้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 อย่างเดียวแล้วไม่มีการปล่อยพูดยังไงคือรับอย่างเดียว แต่ไม่วางเกิดอะไรขึ้น มันก็หนัก มันหนักที่ไหนหนักที่ตัวเราหนักที่กายหนักที่วาจาหนักที่ใจเรามันหนักอึ้ง เพราะเราไม่ปล่อย คือไม่ปล่อยคือไม่ปล่อยอารมณ์สิ่งเหล่านี้ไป เพราะฉะนั้นอารมณ์ทุกอย่างเปรียบเทียบไปเสมอว่ามันมีเข้ามันต้องมีออก มันลมหายใจ มันเข้าไปมันก็ต้องออกมา แต่ถ้าเข้าไปแล้วไม่ออก เหมือนทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดการกระทำอะไรแล้วแต่ เข้ามาในตัวเราเข้ามาในความคิดความอ่าน เข้ามาแล้วไม่ออก ความสุขก็ตามความทุกข์ก็ตามที่มาเข้ามาที่มันไหลเข้าเรียกว่าอารมณ์ อารมณ์กันไหลเข้าไหลออก มันเกิดผัสสะเกิดการกระทบการสัมผัสขึ้นมา เกิดความรู้สึกนึกคิดคือชอบไม่ชอบยินดีไม่ยินดีตรงนี้ต่างหากที่มีผลต่อร่างกายและจิตใจของพวกเรา พูดง่ายๆมีผลกระทบ ถ้าจิตใจยังไม่เข้มแข็ง ยังคิดไม่เป็น ยังคิดอยู่แต่ภายนอกเหมือนข่าวที่เป็นประจำวันทุกวันทุกวัน จริงๆมันไม่ได้ผลอะไรเลย ข่าวคือข่าวคนคือคนเขาคือเขาเราคือเรามันไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องคนละส่วน แต่ว่าฟังแล้วปรากฏว่าสลดหดหู่ บางก็บอกว่าพระสงฆ์ไม่นับถือแล้ว นับถือเฉพาะพุทธธรรม เพราะพระสงฆ์ทำตัวแย่ จริงๆแล้วพระสงฆ์ ไม่ได้หมายเป็นพระสงฆ์หมายว่าห่มเหลืองอย่าง ทั่วๆไปอย่างที่เราเห็นนะพวกเราฆราวาสญาติโยมนั้นเป็นสงฆ์ได้ เป็นพระสงฆ์ได้ พระสงฆ์ก็คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติดีคือปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามพระพุทธองค์โดยดูเยี่ยงอย่างของพระพุทธเจ้าทุกเรื่อง ประวัติความเป็นมากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นได้อย่างไร ทุกทรมานขนาดไหน ขณะที่เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใช้ชีวิตอย่างไร ก่อนหน้านั้นพระองค์ใช้ชีวิตอย่างไร ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองของมีค่าอื่นๆที่แสวงหาท่านเอาไหม เรื่องภายโลก คือความรู้อย่างอื่นท่านเอามาใช้กับเรื่องของธรรมไหมไม่มี ท่านนี่คือพระพุทธเจ้าเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเดิน ชีวิตของพระองค์คือเดิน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 ไปหาคน เพื่อโปรดเพื่อบอกเพื่อเทศนาเพื่อสั่งสอนเพื่อช่วยพ้นจากทุกข์ อันนี้คือชีวิตของพระองค์ทั้งชีวิต ที่เป็นอย่างนั้นสุดท้ายปลายทางก็ยังห่วงว่า เมื่อหมดพระองค์แล้วสิ้นพระองค์แล้วจะอยู่กันยังไง สัตว์ทั้งหลายจะอยู่กันยังไง สัตว์ถ้าไม่มีศาสนาไม่มีที่พึ่ง ไม่นึกถึงคำสอนจะอยู่กันยังไง มันก็ไม่ต่างกับสิงสาราสัตว์ ก็อยู่กันไป มีชีวิต มีความเป็นอยู่ทำมาหากิน กินนอนขับถ่ายเหมือนกัน มันต่างกันตรงไหน อันนี้คือพระพุทธเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นเรามีความสุขความทุกข์เกิดความท้อแท้อะไรก็แล้วแต่ในชีวิต ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ดีที่สุดคือเรานึกถึงพุทธคุณคือ อิติปิโสภควานั่นเองถ้าจิตใจมันฟุ้งซ่านเมื่อไหร่เอาไม่อยู่คิดมากสวดพุทธคุณกี่จบก็ได้ยิ่งมากจบยิ่งดี จะทำให้จิตของเราเกิดความนิ่ง อยู่ในอารมณ์อันเดียว อันนี้คือสิ่งที่ต้องการ นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าสมาธิในเบื้องต้น พระธรรมเราจะไปรอฟังเฉพาะจากครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์องค์นั้นดีแห่กันไปองค์นั้นดีแห่กันไป ดีจริง ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ดูถูกไม่ได้ห้ามสิ่งที่พระพุทธปฏิบัตินั้น แต่ว่าความดีนั้นมันเป็นความดีของท่าน สมมติว่าความรวยความจน สมมติว่าท่านรวยคือรวยความดี รวยธรรมะแล้วเราไปดูไปแห่ไปดูความรวยเหมือนเราไปดูเศรษฐี เขาก็คือเศรษฐีจริง แต่มีประโยชน์อะไรต่อเราแค่ไปดูแล้วก็กลับโอ้เศรษฐีหน้าตาเป็นอย่างนี้เอง ไม่ถามว่าเขาเป็นเศรษฐีได้อย่างไร เขาใช้ชีวิตอย่างไรจึงเป็นเศรษฐี ไปดูครูอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน ไปดูว่าที่ท่านดีท่านเด่นท่านดังมีคนกราบไหว้ไปหาเพราะอะไร ไม่เลย ไปถามท่านก็ไปถามอะไรก็ไม่รู้ถามนอกเรื่องนอกราวนอกโลก ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย แทนที่จะไปดูเพื่อน้อมคือโอปนยิโกเข้ามาหาตัวเองว่าอ๋อท่านดีเพราะอย่างนี้ท่านอยู่ในร่องรอยคือเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง ควรไปดูอย่างนั้นไปเอาธรรมะของท่าน ไม่ใช่ไปดูตัวท่านแล้วก็แห่กันไปแห่กันมาสุดท้ายพวกนั้นมีท่านก็เกิดความเสียหายขึ้นมาไปโทษ ตัวท่านไม่ถูก ถ้าจะโทษต้องโทษตัวเราเอง อันนี้คือธรรมะในชีวิตประจำวันนั้น ธรรมะที่แท้จริงมันอยู่ในตัวเราท่านทั้งหลาย อยู่ที่ตัวเราทั้งหมด มันไม่อยู่ห่างตัวเราเลย เพราะนั้นธรรมะคือการเกิดขึ้น การตั้งอยู่การดับไปในชีวิตในความเป็นอยู่ของพวกเราในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ให้เราดูปัจจุบัน ดูปัจจุบันคือดูวันนี้ดูเดี๋ยวนี้ ดูความเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ดูความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ดูความเปลี่ยนแปลงของความคิดเราเป็นถึงขนาดนี้ได้อย่างไรเราคิดอย่างนี้ได้อย่างไร เราพูดอย่างนี้ได้อย่างไร พูดไปแล้วเกิดความเสียหายทั้งตนเองและผู้อื่นพูดไปได้อย่างไร การกระทำหรือพฤติกรรมเนี่ยเราทำไปแล้ว ในอดีตก็ตาม ทำไปแล้วเป็นผลกระทบ ทั้งตนเองและคนอื่นต้องถามว่าทำไปได้อย่างไร ความคิดก็เช่นเดียวกัน นั้นถ้าไม่มีศีลเป็นกรอบ มีข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวันยากที่จะเอาสิ่งเหล่านี้เราได้เพราะนั้นศีลก็คือการรักษากาย รักษาวาจาของแต่ละคนแต่ละท่านอันนี้คือกฎกติกาหรือระเบียบ คือไม่ให้มันออกไปนอกออกไปมากไปกว่านี้ ถ้าทุกคนมีอย่างนี้เป็นหลักในชีวิตประจำวันบุคคลผู้นั้น ก็เสมือนกับมีรั้ว รอบขอบชิดป้องกันอันตรายที่จะไม่ให้เข้ามาในตัวเรา ไม่ให้เข้ามาในบ้านบ้านก็ตัวเรา รั้วก็คือศีลก็คือทำให้ป้องกันกีดกันเอาไว้ ไม่ให้มันรุกล้ำเข้ามา ถ้าเราไม่มีศีลก็ไม่มีรั้วจะเข้ามาเท่าไหร่ก็ได้ขโมยขโจรช่องทางเข้ามาในทุกทิศทาง เพราะมันมีเกราะไม่เครื่องไม่มีป้องกันไม่มีรั้วดังนั้นศีลจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นในภาษาการนี้พระพุทธเราทั้งหลายได้เน้นย้ำเรื่อง ที่พึ่งทางใจให้มากที่สุด คือพระพุทธพระธรรมและก็พระอริยสงฆ์ต้องเน้นว่าอริยสงฆ์ ไม่ใช่พระสงฆ์ธรรมดาธรรมดาถ้าเราไปเข้าถึงแค่พระสงฆ์ธรรมดามันก็เป็นอย่างนี้ สุดท้ายสตังค์ มีเท่าไหร่ประเคนให้ เพราะขาดสติ วันนั้นสร้างสติเยอะๆเราจะไม่เดือดร้อนในพรรษาอากาศนี้ สติกับสตังคู่กันไปสำคัญทั้งสองอย่าง แต่ว่าจากนี้ไป ชีวิตที่เราเหลืออยู่เนี้ย ใช้สติเยอะๆให้มีสติเยอะๆสติต้องฝึกต้องหัดสตังเหมือนกัน ถ้าเราไม่หา เจ้าสตังค์ที่ไหนมาใช้ ในชีวิตประจำวันไม่มีเรารู้ว่าสตังค์มีค่า มีประโยชน์สามารถแลกได้ทุกอย่าง โดยผ่านตัวคำว่าสตังค์ สติก็เช่นเดียวกันมันต้องหาต้องฝึกต้องทำต้องพยายาม ถ้าสติมีน้อยมันก็อย่างนี้ชีวิตของพวกเราก็อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มันไม่พอไปทำอะไรก็ไม่ได้ไปแลกอะไรก็ไม่ได้ มีแค่สลึงมีแค่50 ตังค์75 ตังค์มันไม่เต็มบาท จะไปแลกอะไรได้มันจึงไม่แปลกชีวิตมามันจึง เป็นอย่างนี้ในชีวิตประจำวันของเราเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเมื่อรู้แล้วว่าเราขาดสตินะ ก็พยายามภาษาเนี่ยหาสติให้มันเยอะๆแล้วก็จะใช้สติให้เป็นประโยชน์ กับพวกเราในชีวิตประจำวัน อันนี้คือธรรมะเบื้องต้นฝากไว้ก่อนเข้าพรรษากันนี้